สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ตอนนี้ก็ถึง โรงพยาบาลแล้วนะครับผมเนาะ น้องตองข้าวครับผม พอดีฝนตกกับตังลมตังฝนนะ ลมพัดนะครับพา บ้านตองข้าวปลิวลงไปดีครับผมช่วยน้องไว้ได้นะครับผมเนาะ จมน้ำแต่ก็ต้องพามาหาหมอครับผม แต่ไม่ได้จมมันบุญร้อนนะครับผม แค่ว่าช่วงตัวน้องนะครับ เตไปครับ บ้านเรียบร้อยครับผม ตกใจหมดครับผม เป่าโตนนะครับปานาง เดียวิ่งมาดูนะครับ เออ แต่ดีใจกับน้องอ่าไม่ได้จมน้ำแบบอ่า บุญรอดนะครับ แก่ตัวเปียกนะครับลงไปอยู่ในน้ำ <laughs> เหล็กอย่างหนึ่งนะครับชื้นนะครับเชื้อราแต่ว่าโม่ให้ยาปอนยาได้ที่มาโม่ครั้งก่อนก็ ทำตาจะดีขึ้นแต่ว่าพอหน้าฝนน้องก็เริ่มหลาวนะครับผมเนาะ ก็เลยตัดสินใจกับป้ามาหาโม่ป้านางนะมากับป้านางเนาะ ฝากหมู่วัวนะครับเบาโตนนะครับ ตอนนี้หมอกำลังวินิจฉัยอยู่ นั่นกับป้านางนางคอยอยู่นะครับในคลินิกไม่ต้องเป็นห่วงครับตอนนี้ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ตองขาว ก็เดี๋ยวลุงเดียอุ้มลงไปส่งนะครับผมนะ ป้านางเฝ้าอยู่นะครับรอหมอตรวจเช็คอาการอยู่ อันดับแรกก็คือหนาวเป็นธรรมดาครับผม <laughs> ใจได้เป่าก้นกว่าจะแห้งครับผม ตอนนี้หมอกำลังตรวจเช็คอาการอยู่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวสักแป๊บก็น่าจะรู้เรื่องครับ แต่ตะกี้ก็คุยกับป้านางแล้วนะถ้าเกิดว่า นักสักนิดก็ให้นอนโรงพยาบาลถ้าเกิดประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ให้นอน แต่ถ้าไม่นักได้มาก็กลับบ้านครับ นี่อันนี้ตัวอื่นนะ อันนี้ตามคิวนะครับ อันนี้เสร็จแล้วหมอตรวจเสร็จแล้ว อันนี้กล้อง เจ้ากล้อง คอยอยู่นะครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวตองเก้าตองเก้าตอนนี้ก็คุณหมอกำลังตรวจอยู่ครับ นี่น้องมานี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาก่อนตองเก้านะครับ ตัวนี้ลุงเดียจำได้ ตามคิวตามคิว เดี๋ยวรอคุณหมอตรวจแป๊บนะครับ เอฟ ซี นะครับ โอเคครับคุณหมอตรวจแล้วแล้วก็ให้ ตอนนี้กำลังบอกมานั่งลุงเดียมพอในนี้เขาในคลินิกก็ไม่ได้นะครับผมเนาะ เพราะมันเดี๋ยวมันจะไปกระทบต่อน้องมาตัวอื่นอะไรด้วยเขาก็เลยติดป้ายนะครับลุงเดียก็เลยมาใต้ข้างนอกนะ เห็นไหมครับ เราก็ให้เกียรติสถานที่เขาเนาะ ตอนนี้กับ หมอที่จ่ายยาก็มาบอกมาแนะนำป้านางแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว การแบบไหนเดี๋ยวไปตามป้านางเนาะ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่ทองขาวมานะครับ โอเคครับเสร็จสับเรียบร้อยนี่ ใส่ด้านหลังมาเลยทองขาวเรา
ให้ยามาอยู่ เดี๋ยวอธิบายไปถึงบ้านก็อธิบาย
อืม
ทั้งยากิน
อืม
แล้วก็ยาพ่น
อืม
ไปแล้ว ไปแล้วลบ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 
แต่น้องแต่ว่าน้องไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม
เป็น ขี้เลื้อนตรงหูด้วย
อ๋อเหรอ
จริง
เชื้อรา
เชื้อรา
มันหน้าฝนด้วยชื้นเนาะ
เชื้อราก็เป็น ขี้ขี้เลื้อนตรงหู
อืมก็ยามาเรียบร้อยแล้ว เพราะอะไรสาเหตุชื้น หน้าฝน
อืมไม่ใช่เป็นโรคของมันอยู่แล้ว
อืม
ชื้นอย่าเล่น เฉอะแฉะ ขี้ดกขี้ดินเนี่ย
แม่เล่น
อย่าเลย
อ๋อแสดงว่าต่อไปก็จะไม่ปล่อยแล้วแต่ไม่ปล่อยให้เล่นแล้ว
เพราะถ้า มันแฉะไง
อืม
หน้าฝน มันชื้นมันชื้น
อืม
ต้องแห้ง
เอาบอกอาการ เอฟ ซี ไป
อาการ เอฟ ซี ก็คือ น้องเป็นมีมีขี้เลื้อนตรงหู ขี้เลื้อนของกระต่าย แล้วก็เป็นเชื้อรา มันมันจะเกี่ยวกับชื้น คือไม่โกนขน ไม่โกนขน เพราะถ้าโกนเลือดเขาจะออก เยอะ
อืม
แล้วเขาก็จะเครียด ถ้าเลือดเขาออกนะ เขาก็จะเครียด พอสะเก็ดมันหลุดอะไรเงี้ย เขาก็จะเครียด อย่าให้โดนน้ำ ก็ฉีดยาค่ะ ฉีดยาฆ่าเชื้อ คือทั้งกินแล้วก็พ่นทีเนี้ย แล้วก็ฉีดยาไปด้วย ยานี่ฉีดให้ไปแล้วนะคะ ก็ระวังเรื่องความชื้น โชคร้ายแห้งสาสาหน่อยอันนี้ผู้ใดก็สิบุญหลอดก็ตกน้ำจมจมสภาพของเอ่อทองขาวเอ่อบ่าวโทนเอาขึ้นมานะคะบ่าวโทน
แต่ดี
ปะนัง
ดีว่าไม่ได้จมเหมือนมันบุญรอดไง
ไม่ไม่ได้หนักดีที่ไปเกาะอยู่ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้รับเหมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทษผู้รับเหมาทำบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี้ยตีลังกาสองรอบสามรอบแล้วเนาะเนาะ
<laughs> อืมใช่เดี๋ยวต้อง
ตอนนั้นบุญหลอดก็ลบเกือบบ่ทัน <laughs> โอ้ยโหดร้ายปู่เนี่ยสร้างบ้านยังไงอ่ะปู่สร้างบ้านยังไงอ่ะเอ่อระดับระดับไม่ได้ไงบ้านล่มมาแต่ละเทือหงายเงิบหงายเงิบอันนี้เล่นเอาท้องเขาหัวซักตีลังกาดีนะป้านางก็คือรถอีหลาไปแล้วมันวะ
อืม
อีหลาขึ้นรถตู้ออกไปแล้วทีนี้เอ่อกำลังสิปิดคลิปหันกล่องมากำลังสิย่างกลับสุ่มเอ้าเห็นอันบ้านบุญรอดหงายท้องปังงางอยู่ก็เลยหันไปทางบ่าวโทนนะคะ
บ้านบุญรอดที่ไหนก็โอนเป็นทองขาวนะ
เออเออบ้านทองขาวนั่นแหละตีลังกาอันหงายท้องปังงางอยู่ที่นี่อ่าป้านางก็เลยห้องถามอาบังนะคะห้องถามบ่าวโทนค่ะว่าอาบังเอาทองขาวไปไว้ไสเข้าใจไหมฉันไม่ได้ฉันไม่ได้คิดว่าทองขาวอยู่ตรงนั้นนะฉันนึกว่าอาบังเอาไปไว้ในสุ่มในอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
อืม
เออแบบเปลี่ยนบรรยากาศให้ทองขาวจังซี่นะที่ไหนได้อาบังบอกว่าทองขาวก็อยู่ในบ้านนี่ <laughs> มาเบิ่งบ้านทองขาวกันเลยว่า โอ้ยสภาพนะวิ่งไปดูกันนะคะ แต่ละตัวอันโจมขึ้นมาเปียกอ่อนหยอดอยู่ ก็เลยให้บ่าวโทนเอาผ้าเช็ดแล้วก็เอาเอาเอาไดร์ที่เป่าขนดุกดิกอะไดร์ปะนางเนี่ย <laughs> ยกให้บกหมูไปละเอามาเป่าขนให้ทองขาวค่ะ เป่าให้หายเปียกไง เป่าให้แห้ง เสร็จแล้วก็เอ้ย เดี๋ยวเราพาพาไปหาหมอเลย เพราะอาการแบบเนี้ย เดี๋ยวจะทรุดหนักไง เพราะดูสภาพ แล้วก็เห็นตรงหูตรงอะไรเขาเป็นเชื้อราค่ะ ทีนี้มาที่นี่หมอเขาก็มีประวัติของทองขาวอยู่แล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังนะคะ มาครั้งที่แล้วเนาะ
อือฮึ
นี่แหละ ก็ฉีดยาค่ะ ครั้งนี้ฉีดยาแล้วก็ให้ยากิน ยากินเอาไปไว้ป้อนเขา หมอก็บอกวิธีมาแล้วค่ะ แล้วก็ยาพ่นค่ะ ตามขั้นตอนนี้ค่ะ แล้วก็ถ้ายังไงยาหมดก็มาอีกทีนึง
ถ้าไม่หายใช่ไหม
ก็คงคงจะไม่หายทันที เพราะว่าอาการของเขาก็เป็นอันนี้ตรงตรงข้างใบหูนะคะ เป็นขี้เรือนกระต่ายนะคะ
อืม
ขี้เรือน ขี้เหือนนะนะมันขี้เหือนหมาได้ขี้เหือนกระต่ายนะคะ
อืม
เขาจะเป็นเกี่ยวกับผิวหนัง โอ้แต่ละตัว มีหน้าน้องก็เก่าเก่าเก่าเป็นของปากบ่ได้นี่แล้ว น่าสงสาร ก็รู้อยู่ว่ากระต่ายเลี้ยงยากนะคะ กระต่าย
แต่ภายในน้องไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหมถ้าแต่โรคผิวหนัง
ก็ ก็ไม่เป็นอะไรมากก็หมอก็ฉีดยา
โอ้ โอเค
การฉีดยาก็จะทำให้รักษาจากภายในมาด้วย หมอบอก ก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าเลี้ยงยาก แต่เฮาก็ต้องเลี้ยงเฮาก็ต้องรักษาเขาด้วยค่ะบ่แม่นเลี้ยงยากก็สิปล่อยเขาตามเวรตามกรรมน่ะนะ ใช่ไหม
อืม
มันมันไม่ได้นะ มันไม่ได้ค่ะ ในแง่ของความเป็นจริง ในเรื่องของความเป็นจริง เราไม่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้น ค่ายาก็อ่าคลินิกอันเนี้ยกับบ่แพงมากนะคะ กับแปดร้อยกว่าบาท ถือว่าไม่แพงเนาะ
อืม
ไม่ได้แพงมากนะคะ ก็ไหวนะ ชีวิตชีวิตหนึ่งเนาะ แล้วเป็นของ เอฟ ซี ที่ให้มา ด้วยนะคะเป็นของ เอฟ ซี ให้มาค่ะ ก็ต้อง รักษา บ่แม่นว่าเออเลี้ยงบ่ได้ก็ปล่อยเขาป่วยไปเลยจังซี่นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนกำลังเดินทาง
ไม่ต้องเป็นห่วงเออไม่เป็นไรมากครับ
ค่ะค่ะ
รักษาโรคผิวหนัง
แต่มาตกใจตรงที่น้องตีลังกาไงบ้านขวมนะคะล่มแห้งจังซี่นะคะ โอ้ ต้องวางแผนใหม่ทำบ้านใหม่ ต้องต้องฝังเสาบ่
ใช่ ต้องยึดตีนเสาให้ดี
ก็เลยว่าหรือว่า หรือว่าบ้านขวมแล้วน้องคือสภาพปะนางว่าตอนที่แล่นไปเบิ่งนะ ที่ขวมนะ แม่ก็เอาบังนะ ลุงเดียอยู่ในซุ้มใช่ไหม
อืม
เออ ก็เลยฮ้องเอิ้นนะว่า คือคิดว่าบุญรอดโอ้ทองขาวเงียบขนาดนี้นะ หรือว่าเรียบร้อยแล้ว ใจไม่ดีเลยนะ ดีนะหันมาปิดคลิปทางนี้ถ้าถ้าฉัน ยังวุ่นๆอยู่หลังบ้านเนาะ เออ
ฝนก็ตกด้วย
ฝนตกด้วยค่ะ ฮ่ายพอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามเข้าไปกดติดตาม เอ่อ เฟซบุ๊ก ลุงเดียด้วยนะคะ เอ่อธรรมดาโลกไม่จำค่ะ เฟซบุ๊ก ของเพิ่นนะคะจะไปเปิดสร้างรายได้ ในเฟซ จะไปเฮ็ด จะได้มีรายได้หลายช่องทาง คือถ้าสมมติ ถ้ามันเป็นไปได้ทำรายได้ขึ้นมาได้ พอสมควรเราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไว้รักษาเด็กๆเนี่ยค่ะเป็นนั่นเป็นนี่อยู่เลยมันน้องมันแนงจะเสียนะ มันว่าไม่เป็นเรื่องอยากให้เป็นหรอกเพียงแต่อันไหนที่พอจะแบ่งเบา อีหล่าแบ่งเบาแม่หน่อยได้แล้วก็ คือไม่ต้องรบกวนค่ะแล้วก็ช่วยดูแลกันอยู่แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่นี่นี่เอียงก็ หอนาฬิกา
อืม
เมืองศรีสะเกษค่ะ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สำหรับก่อนสวัสดีค่ะ